ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก้าแปดพระรวยและบ้านสวนพระรวยครับผม กับวันนี้แอดเดินทางมา อ่าถึง อ่าวัดป่าสายเขมรกันนะพี่น้อง จะพาท่านผู้ชมมาชมการก่อสร้างครับผมพี่น้อง ซึ่งทั้งวัดเพิ่นกำลังก่อสร้างพี่น้องจังไดก็ค่อยติดตามกันนะว่า อ่าทางวัดมื้อนี้เพิ่นได้ ได้เทพื้นกันแล้วพี่น้องเทพื้นกันแล้วจังไดก็ค่อยติดตามกัน ว่าเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมเข้าไปชม อ่าไปติดตามแนวทางของพระอาจารย์ว่าเพิ่นจะให้แนวทางแบบใดติดตามกันมาครับผม ครับท่านผู้ชม นี่ครับที่บริเวณ บริเวณวัดป่านะผมซึ่ง ที่แอดมาหดก่อนหัน มาหอดย่ำคืนไฟฟ้าบ่ทันมีพี่น้อง ไฟฟ้าก็ไม่มี อ่าพลังแสงอาทิตย์ก็ไม่มีนะพี่น้อง ฉะนั้นแล้วก็อยากจะให้ทั้ง อ่า เอฟ ซี ทุกท่านได้พิจารณากันนะพี่น้องว่า อ่าพลังแสงอาทิตย์กัน นะครับผมนี่ บริเวณทางที่เขาไปหากุฏิของพระอาจารย์นั้น อ่าตกมาขึ้นในมืดพี่น้องตกมาขึ้นมืดฉะนั้นแล้วก็อยากอยากให้ ท่านผู้ชม ได้พิจารณากันพี่น้อง นี่ทางซึ่งทางตรงนี้กลับเป็นมืดเบิดให้พี่น้องย่ำขึ้นมาก ก็อยากจะ ให้มีความสว่างสักนิดหนึ่งนะพี่น้องนี่หลอดสองหลอดก็ยังดี ถ้า เอฟ ซี ท่านใดที่อยากจะ เอ่อ มีจตุปัจจัย ก็เชิญ สมทบ กับเป็นเจ้าภาพ ซื้อคนละหลอดสองหลอดก็ได้พี่น้อง มาซอยทั้งวัดกัน ซึ่งแอดก็ได้สร้างมา เพื่อจะมาซอยทั้งวัดกัน อ่าอย่าลืมนะครับผม นี่ ทางเดินเขามาศาลศาลปู่ศรีนรอดนี่กะ มืดพี่น้องตกยังขึ้นมามืดตึ๊บเลยนะพี่น้องนี่ครับผม ส่วนด้านนี้ก็ไปทางกุฏพระอาจารย์ ไปทางกุฏพระอาจารย์ ซึ่งพระอาจารย์นี่ก็ ตกมันขึ้นกับมืดเราต้องใช้ไฟฉายนะพี่น้องเดินทาง อ่าก็มี อาจจะมีงูมีอะไรหลายๆอย่างก็อันตรายพี่น้อง ฉะนั้นแล้วก็อยากจะขอให้พี่น้อง เอาไว้พิจารณากันนะครับ เอาเพียงไรก็ขอติดตามแอดมาครับผม ว่าพระอาจารย์เพิ่นจะให้แนวทางแบบใดกันงวดประจำนี้ ที่สิบเจ็ดนี้กันครับผม ครับติดตามแอดมาครับผม
ใส่มันถือส่วน
เอา
จ้ะกราบนมัสการจ้า
ครับมาตรการครับผมพระอาจารย์
ครับพระอาจารย์
พระคุณ
ครับผม
ครับ
เจ้าค่ะ
อ่าสาธุเจริญพรจ้ะ
ครับวันนี้ทางแอด
ได้ได้บัดนะ
อ่า ว่าจะเป็นช่องเก้าแปดพระรวยบ้านสวนพระรวย
จ้ะ
แล้วก็
โกพารวย
เจ้โก้พระรวย เจตูพระรวยแล้วท่องสายพระรวย
ทองใสพารวย
แล้วก็มื้อนี้จะได้มาติดตาม
ห้าเก้าแปดพารวยครับ
แนวทาง ของพระอาจารย์วัดป่าสายเขมรเฮาว่างวดประจำวันที่สิบเจ็ด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ อาจารย์ได้ตัวใดตัวเด็ดๆจะให้ไปฝาก เอฟ ซี กันครับผม เอาบ่ต้องเอาได้เล็กเลยอาจารย์
โยเด็ดคักหลาย
แนวเด็ดคักหลายที่
อ่า
เอา อันนี้เป็นน้ำตาเทียนที่พระอาจารย์เฮ็ดตัวเหิงครับนี่
เอาพอเป็น เออเอาเป็นแนวทาง อันนี้เฮ็ดตั้งแต่ตองวดแล้วจ้ะ
ครับต้องงวดมาครับอาจารย์
แม่นจ้ะแม่น อันนี้ตั้งแต่ตองวดโตอยู่ฟังนี่
ครับ ครับผม
ฟังขวามือของพระอาจารย์นี่เนาะ เพิ่นเอารอหกมาสวดจ้ะเอารอหกมา
ครับรอหกเนาะอาจารย์เนาะ
อ่าเพิ่นเอารอหกมาสวดสวดยามมื้อคืนอันรอหกนี่ก็คันคลิปอื่นเพิ่นมาก็สิเห็นแล้วเนาะ
ครับผม
อ่าคลิปบ่ทันมาก็เพิ่นได้เห็นคือว่าน่ะ อ่าอันนี้เป็นรอหก
ครับส่วนด้านด้านขวามือเลยครับผม
ด้านขวามือด้านอยู่ซ้ายขวามือซ้ายมืออาจารย์นี่ก็
อ่า อาซ้ายมือของอาจารย์ ครับผม
มันเป็นน้องแมว
โอ
โอ้น้อ้งแมว
แมวอาจารย์
น้องแมวคือลกแมวเนาะอาจารย์เนาะ ลกแมวเนาะอาจารย์เนาะ
จ้า
โอ้ จากเลข
อ่าอันอยู่ขวาซ้ายมือของพระอาจารย์นี่ก็เอาลกแมวมาสวด
ครับผม ครับ
นะเพิ่นเอาลกแมวมาให้ทำพิธีก็เลยลองทำเบิ่งเพิ่นถามว่าอาจารย์เฮ็ดได้บ่ ลกแมวเฮ็ดได้บ่อู้ก็บ่เคยเฮ็ดแหล้วแต่ว่าคันเอามาก็สิเฮ็ดให้ลองเบิ่งอาจารย์ว่าเนาะ
ครับผม
อืมถ้ามันเป็นจังไดเฮาก็เอาไปไปเป็นแนวทาง อ่า อาจารย์เฮ็ดไปมันก็ก็ได้คือจังเฮาเห็นนั่นล่ะอืม
ครับผม
อันที่ว่าได้
เอาละครับพี่น้อง เอฟ ซีตีเอานะครับพี่น้องว่าเป็นตัวใด
อืม อ่า
เอออาจารย์มีเนาเลขมีเลขวิ่งมาเพื่อฝาก เอฟ ซี บ่ครับพี่น้องไออาจารย์ครับผม
ก็ มีแล้วจะเอาอยู่บ่
เลขวิ่งครับโอ้ยเอามาให้
แนวแนวทางขยันขยันนะครับ
ได้อยู่แล้วค่ะ
ฮะอยาก
อยากได้อยู่
อยากได้
ได้อยู่บ่
ครับผม
อยู่ค่ะ
ได้แนวทางเรียกเรียน
เลขวิ่งเลขแล่นเนี่ย
ไอ้หรือว่าอาจารย์ได้ตัดเป็นครูเป็นครูออกไปจากน้ำตาเทียนเนี่ย
จ้าตัดออกแล้วจ้าในน้ำตาเทียนนี่ตัดออกไว้แล้วจ้า
ครับ
โอ
ตัดออก้ไว้อยู่ ตัดออกไว้อยู่กระจับไว้อยู่ในนั่นล่ะแต่อาจมันก็อาจสิหลายตัวแน่เฮา
โอ้
ครับผม
ก็เอาใจดุลพินิจเบิ่งเนาะ
ค่ะ จ้า
เฮาก็ได้ดุลพินิจใช้วิจารณญาณการเบิ่งการนี่เฮานำ นะ
จ้า
ที่อาจารย์ฟันธงขาดก็มันก็บ่ขาดล่ะคืออาจารย์ก็บ่ได้ไปหมุนในกองสลากเด้แม่นบ่หั่น
แม่นค่ะแม่น
ครับผม
เอออาจารย์บ่ได้หมุนในพุ่นคันแม่นอาจารย์ไปหมุนในกองสลากห่วยสามตัวเด้อเลยอาจารย์ก็บอกฟันธงเลย
แม่นแม่น
ครับผม
ใกล้นี่ว่า
สามตัวเด้อว่าติ
เออ ถ้าท่านก็เฮาก็เอาไอ้ที่อาจารย์เขียนไว้หั่นก็เนาะเขียน
ครับผม
จ้าที่อาจารย์ตัดไว้
เขียนไว้ซะก่อน
อ่าที่ว่าตัด
มาให้เอฟ ซี
อ่า
ตัดไว้กับ
เพิ่นเบิ่งนะค่ะ
อาจารย์ตัดไว้ครับ
เลขวิ่งอาจารย์
คันเฮาว่ามันหลายตัวเขียนไว้แล้วล่ะจ้ะ
จ้าโอ้
อืมคันเฮาว่ามันหลายตัวเฮาเฮาเฮาคัดเอา
ครับนี่ครับผม
อ่าตัวนี้เฮาคัดเอาซะ
อืม
โอ้ที่อาจารย์ตัดออกมาได้
ก่อน
โอ้อันนี้
จึง
จ้ะ
ตัดแล้วมันบ่ครับ
แม่นจ้ะอยู่ในน้ำตาเทียนเฮานั่นล่ะ
ครับผม
ครับผม
มีบนบนนี่มีสองมีสามหางเนาะค่ะเนาะ
อ่า จ้าตามหา
สามหางนี่เป็นสามตัว
อ่า
สามตัวนี่มีสามสองแปด สามสามแปดสามหนึ่งเจ็ดห่วย
อ่า จ้ะ
คืองามแท้
ครับเป็นเลข
อ่า
จ้า
งามมาก
เฮาก็ใช้ดุลพินิจเบิ่ง
แล้วบัดนี้ก็สองตัวนี่ก็สองตัวบนนี่ก็มีอยู่หนึ่งสองสามสี่สี่หาง
อ่า
ครับผม
สี่หางนี่ก็คือแปดเอ้ยสองแปด
สองแปด
สามแปด หนึ่งเจ็ด ห้าเก้า
ครับผม
แล้วก็ล่างเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
ครับ
ล่างนี่ดนใจเจตูหลายที่สุด
ร่างซึ่งพระอาจารย์เพิ่นก็ตัดออกมาจาก
อ่า
แมน
ตัวนี้นี่ครับผม
แม่นจ้ะ
ล่าง
ค่ะ
หกศูนย์เก้าสามเก้าหก
อ่า อ่า อ่า
อืม
เก้าเจ็ดครับ
อ่า
ล่างสี่หางครับ
อ่า
ล่างสี่หางพี่น้อง
ตัดออกจากนี่แหละจ้ะตัดออกจากน้ำตาเทียนลกแมวกับล่อห้ก
ครับตัด โอ ครับผม
จ้ะ
อืม
อาจารย์ตัดออกมาได้ ตัดออกจากลกแมว
จ้ะ
แล้วก็ลำตาเทียนของล่อหก
จ้ะ
ตัดออกมาได้ได้จังซีนบ่ครับอาจารย์
ได้จังซี่ล่ะจ้ะเฮาก็อย่าไปถิ่มมันตัวใดตัวหนึ่งก็อย่าเป่าถิ่มมันถ้าเพิ่นจับสร้าง
ครับผม
เอฟ ซี แอดมินเฮาก็เอาไปพิจารณาเบิ่งล่ะจ้ะ
ครับ
พากันไปพิจารณาเบิ่ง
จ้าพระอาจารย์นั่นเจตูอยากจะถามว่าอั่นถ้าเทีย
อ่า
เอฟ ซี เพิ่น
อ่า
อยากติดต่อทางอาจารย์ อยากทำบุญไฟฟ้าพลังแสงอาทิตย์
อ่า อ่า
ครับ
หรือว่าอยากซอยสร้างนี่ เอฟ ซี เพิ่นสิสามารถติดต่ออาจารย์ได้ทางใดค่ะ โดยที่บ่ผ่านแอด
อ่าก็ เอาเอาเบอร์โทรอาจารย์ไว้ต้นแล้วจะได้บ่ซั่นอ่าคันที่
โอ้เบอร์โทร
ครับผม
อ่าเอา
โอ้ได้อยู่ค่ะ
โอ
ได้อยู่ขอเบอร์โทรอาจารย์เนี่ยจ้ะ
อ่า เออ
ครับผม
จะเขียนไว้อยู่ดอกเบอร์โทรก็เฮาอยากเฮ็ดเฮาก็ตัวติดตามกันเนาะ
ค่ะ จ้า
เบอร์โทรได้สองเบอร์เด้อจ้ะ
จ้าเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ
อ่า
เด้อเบอร์โทร
อ่า
ครับผม
อาจารย์เด้อจ้าเด้อนี่
เจ็ดสองสามเก้าเจ็ดสองสามเก้าทั้งสองเบอร์เบอร์แท้เด้อจ้ะสี่ตัวเหมือนกันตัวท้ายน่ะ
คือโทรมานี่ติดพระอาจารย์เลยแม่นบ่ค่ะ
ครับผม
จ้ะติดเลยจ้ะ
อันนี้เป็นเบอร์โทรพระอาจารย์ถ้าสำหรับผู้ใดอยากมาเฮ็ดมาสร้าง
อืม
ครับ
ทางวัดซอยกันเนาะค่ะเนาะ
อืม
ครับผม
จ้า
คันเหนือจากนั้นบ่แม่นคันเบอร์โทร
<laughs> เอา
งวดก่อนอาจารย์ก็เคยบอกอยู่เนาะ
ค่ะ
หมายเลขมงคลในโทรศัพท์เป็นบ่
ครับผม
ครับผม
ค่ะ
ศูนย์เก้าแปด
ค่ะ
เจ็ดสองสามเก้าเจ็ดสองสามเก้า
ครับผม โอ
มันบัด้ ปีนท้องเนาะบัดที่ได้เห็นบ่ <laughs> ปีนไปหมดเลยเห็นบ่
มันเป็นจีนทอง
ครับผม
ปีนไปหมด
<laughs> นั่นน่ะอ่ามันปีนท้อง
แล้วครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้ครับพี่น้องครับ
อ่าบัดนี้บัดนี้มันสิมาจังซี่บ่บัดว่ามันปีนท้องมันเนี่ยนะ
อืม มันปีนท้อง
อ่า
ครับผม
บัดนี้มัน
ศูนย์เก้าแปดห้าเจ็ดแปดเจ็ดสองสามเก้ามันสิมาตรงให้เฮาบ่คือจังอาจารย์จับไว้น่ะ
ครับผม
พี่น้อง เอฟ ซี แอดเอ้ยแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ
อ่าน่ะ
แคปหน้าจอเอาไว้ ผู้ใดอยากทำบุญนำเพิ่นนำพระอาจารย์สายเขมรเพิ่นเนาะค่ะ
น่ะ
อันโตเลขโตหยังเพิ่นคันอยากฮู้แนวทางหรือว่าอยากโทรสายตรงก็โทรได้แม่นบ่ค่ะ
อืม
ครับผม
อืม คือพระอาจารย์เพิ่นก็รับสายคันเพิ่นว่าง
อ่า
บัดนี้หลังจากพระอาจารย์ตัดออกมาจากลกแมว
จ้า
อ่าล้อหา
จ้า
บัดนี้อาจารย์มีเลขวิ่งให้ เอฟ ซี บ่ครับผมเลขวิ่งนี่คือทั้ง
อ่า
เอฟ ซี บางคนก็อยากรู้อยากมีเลขวิ่งครับผม
มัน สิมีผู้แล่นให้เฮาบ่ล่ะหือ
มีตัว
ก็สิ
ฮะ
อาจารย์มี
บ่มีบ่ครับอาจารย์
มีอยู่บ่
มีค่ะมีมี
เพราะว่าบางคนก็คอมเมนต์มาว่าเลขวิ่งตัวใดอยู่ครับผมก็ได้ว่าอยาก
อ่า อืม
อ่าให้อาจารย์นี่เอาเป็นชี้แนะแนวทางให้ครับผม
อืม เอาไปก่อนแล้วบ่เลขวิ่งคือสิเว้าโค้งสุดท้ายบ่ฮะ
<laughs>
เอฟ ซี แอดมินเอ้ยพากันเอาไปพิจารณาไปจับหยิบฉากลอตเตอรี่ไปก่อนเด้อจ้าที่เขียนไว้มักตัวใดเฮาก็ค่อยจัดบ่มักเฮาก็ผ่านเนาะ
ครับผม
ค่ะ
เอฟ ซี แม่นเฮาอาจารย์ก็เอาไปให้เป็นแนวทางก็บ่ทันได้วิเศษวิโสดอกก็กินข้าวฉันเขากันนะกับเฮานะเออผู้ใดมักตัวใดก็เอาไปอย่าให้อาจารย์เน้นให้ท้อถ้าอาจารย์มือบ่แม่น
<laughs>
<laughs> ค่ามือบ่แม่นนะคันตามความเรียกร้องอาจารย์ก็สิเอาเลขวิ่งให้ไปก่อนเด้อเฮามักตัวใดเฮาก็ค่อยเอาบ่มักเฮาก็ผ่าน
จ้ะ อืมอันนี้เป็นเลขวิ่ง
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะจ๊ะ
ครับผม
จ้ะพี่น้อง
อืม
เอาละครับพี่น้องครับ
เอฟ ซีโอ
อ่า
ผม
้
เบิ่งเอาจ้ะนั่นล่ะอยู่ในหั่นล่ะ
วิ่งเด่นเก้า
อ่า
รองแปดนะครับงวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกห้า
จ้ะ อืมเด่นเก้ารองแปดจ้ะแต่ข้างบนก็ท่านได้ว่าดอกข้างบน
นี่ นี่ครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้
อ่าก็ดีบ่ดีน่ะสิมาเฮาก็พิจารณาเบิ่งเอาเลขสามตัวมันอยู่ไสอันนี้มันอยู่ไสเฮาก็ค่อยพิจารณาเอาตัวใดมันเป็นตามาบ่เป็นตามาอาจารย์ก็ให้เป็นแค่แนวทาง
อ่าเอาไปพิจารณากัน ครับผม
อาจารย์ก็ถือว่าให้ไปเป็นแนวทางนะ เอฟ ซี แอดมินเฮาก็เอาไปพิจารณาเบิ่งนำ
คือว่าวันที่สิบหกนี่อาจารย์
ครับ
อ่าตัวนั้น
ใจเฮ็ดอีหยังก่อจ้ะ
อ่าเพิ่นสิเอาเหรียญพญาครุฑตั่วจักมันรุ่นใดล่ะเพิ่นว่าสิเอาพญาครุฑมาสวดอาจารย์เลยว่าสิตีให้เป็นโค้งสุดท้ายเพิ่น
โอ้ โอ
นะจ๊ะ
้
ครับผม
คือวันที่สิบหกนี่โค้งสุดท้ายเนาะ
ครับผมของ
จ้ะ
จ้ะ
สุดท้าย
คือโค้งสุดท้าย
จังค่อยมาตามต่อพระอาจารย์เพิ่นเนาะค่ะ
อ่า
แต่ว่าตอนนี้ก็คือแนวทาง
นี่เหรียญ อ่า
อยู่ทางหน้านี่กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เอาไปพิจารณาลองเบิ่งสะก่อนเนาะค่ะเนาะจ้ะ
อ่าอ่า เอาไปวิเคราะห์เบิ่ง
เอาไปวิเคราะห์เบิ่ง
อ่าใส่ดุลพินิจเบิ่ง
เอาตูดใบนั้นเข้ามา
อ่า
เอาเอาเบอร์โทรแล้วลงมา
เอาไปใส่ดุลพินิจเบิ่งนำใส่วิจารณญาณเบิ่งนำ
เออ จ้ะ ขี่จักรยานเลาะเบิ่ง <laughs>
<laughs>
เด้อพี่น้อง เอฟ ซีแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อนี่
อ่า อ่า อ่าลองเบิ่งเอา
สำหรับ นี่เบอร์โทรพระอาจารย์ก็อยู่ข้างใต้คลิป
อืม
พี่น้องก็เบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะมันกล่องมันน้อยก็เทิงแง่ใส่อันโทรศัพท์ใส่เบอร์โทรแหน่ใส่แนวทางแหน่พี่น้องก็พิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อ
กล้องน้อย บ่หุ่มแล้วครับ
อืม
จ้าลี่ลี่เบิ่งเอา
ครับท่านผู้ชมท้ายคลิปนี้อ่าทั้งพระอาจารย์วัดป่าสายเขมรเฮาจะมีแนวอันไหนฝาก เอฟ ซี บ่ครับผม
ก็อยากว่าอยู่แน่คันใจผู้เฮาสายบุญเฮาเนาะผู้ใดอยากว่าก็คือไฟฟ้าบ่มีอาจารย์ก็เว้าเนาะไฟฟ้าบ่มีหยังก็บ่มี
ครับ ครับผม โอ้ไฟฟ้ายังบ่มี
อืม จ้ะไฟฟ้าเฮาก็บ่มีเด้จั่งใด
ครับผม
คันคันสิแล่นไฟมามันก็จั่งใดล่ะงบประมาณเฮาก็หลายอยู่เนาะ
ครับผม
คันเฮาโตขี้ร้ายคันแม่นได้ทั้ง เอฟ ซี แอดมินคันผู้อยากหูแจ้งตาสว่างอาจารย์ก็อยากได้โซลาร์เซลล์จั่งใดก็ได้นะอ่ามาติด
โอ้ โซลาร์เซลล์ที่ติดตามทางไปบ่อาจารย์
จ้ะ จ้ะติดนำทางนำหยังติดนำเดินวัดเดินโบสถ์เขานี่เขาเราไปนั่นล่ะอ่า
ครับผมเอาละครับพี่น้องซึ่งทั้งพระอาจารย์เพิ่นก็ยังขาดไฟฟ้าเพราะไฟฟ้ามันอยู่ไกลระยะห่างกี่สี่กิโลเมตรนะพี่น้อง
อืม
ก็นี่เพิ่นก็ไฟฟ้าเพิ่นบ่ทันมาเพิ่นก็ทั้งพระอาจารย์เพิ่นก็จะต้องการ
อ่า
อ่าโซลาร์เซลล์
จ้ะ
แม่นบ่เจตุโซลาร์เซลล์เนาะ
แมนแมนโซลา
โซลาร์
แต่ชัด
ร์เซลล์
เซลล์ที่ติดตามติดตามทาง
แต่
ต้นไม้ติดตาม
ซึ่งพระอาจารย์ที่ก็มาอยู่ในกุฏินี่มันเดิน
ทางวัด
อ่า
ทางมา ตกบางคืนจะบ่เห็นหงพี่น้อง มันก็มืดไปเบิดเพราะว่ามันเป็นดงเป็นป่ากันนะพี่น้อง
เป็นตาเฮ็ดหลายเนาะ
เอาฉะนั้นแล้วท่านผู้ชม เอฟ ซี ท่านใด ก็ให้พิจารณาเอานะครับพี่น้องมาซอยทั้งวัดกัน
แต่ชาร์จแบตเตอรี่ก็ยังได้ชาร์จแบตโทรศัพท์ก็เอาแบตเตอรี่เด้ชาร์จ <laughs> แบตเตอรี่แล้วชาร์จแบตเตอรี่ตั้งอยู่เนี่ย
โอ้แบตเตอรี่บ่อาจารย์ ครับผม โอ้แบตเตอรี่ตัวนั้นบ่อาจารย์
กัน ใช่คันบ่มีแบตเตอรี่เราก็ชาร์จบ่ได้โทรศัพท์แม่นบ่คันผู้ใดโทรมาก็โทรหาบ่พอว่าติ
ครับผม
<laughs> มันแบตบ่มีเด้จังได๋เออเอาแต่เราสิพิจารณาใช้ดุลพินิจกันเบิ่งอันใดก็ได้นะ
ครับผม ครับ
อ่าอาจารย์บุญเราก็ใช้ดุลพินิจกันเบิ่งนำอาจารย์ก็อยากมาบูรณะปฏิสังขรณ์นะ อ่านี่ล่ะโบสถ์เก่าสิมเก่าอ่าถึงอยากเฮ็ดหอระฆังพร้อมมันก็ปัจจัยหลายอย่างเฮาก็บ่มีเฮาก็ค่อยคืบค่อยคลานไปเนาะ
ครับ ครับผม
อ่าผู้ละสิบบาทผู้ละร้อย สองร้อยก็อาจารย์ก็สะสมไว้เขามาซื้อนั่นสิก็หลายอย่างอยู่ดอก ก็บ่ไปไสดอกอยู่ในนี่ล่ะในเดินวัดเฮานี่ล่ะ
ครับผม
อ่า
เอาท่านก็
อาจารย์บ่ได้เรียไล่ผู้ใดดอกอาจารย์บ่ได้เรียไล่กันบ่มียกมือนำอาจารย์ก็สาธุนำคือกันนะจ๊ะ นั่นน่ะจังซั่นตัวอันยังก็ได้แล้วมันก็สิเว้าหลายก็สิค่ำก็สิมืดเด้เนาะ
ครับผม เอาท่านก็ ครับผม
อ่า เอาก็ซั่นก็อาจารย์ก็บ่มีหยังหลายแล้วก็สิให้รับพรตามสายเด้ เอฟ ซี แอดมินเฮาเนาะ
ครับผม
ให้รับพรตามสายไปนำนะถ้าผู้มี บุญมีกุศล <coughs> ตั้งใจ รับพรแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไปหาเจ้ากรรมนายเวรคุณบิดามารดาคุณปู่คุณย่าคุณครูบาอาจารย์ ภูมิเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในบริเวณณสถานที่แห่งนี้นำปักปกรักษา เอฟ ซี แอดมินผู้อยู่ทางไกลอยู่ทางไกลอยู่เมืองนอกเมืองหน้า อ่าผู้ไปค้าไปขายให้กิจการเจริญรุ่งเรืองคิดสิ่งใดก็ให้ได้สมความปรารถนากินอย่าให้บกจกอย่าให้ลงกินอย่าให้บกเกินหาดใหญ่ขาดเกินว่างสัพพะการังให้นั่นเด่นคือเก่าโอมปูยะขามหายะโขสองยะโขกูสิไปคุมผักทับกุมารไผ่หน่อยไผ่ใหญ่กูสิไปทางน้ำ กูสิไปทางบกกูสิไปทางอากาศกูสิทกตีนไปอื่นกูสิก้าวตีนไปไกลไปยาค่า มายาของจวบพี่น้องได้เงินหมื่นคำแสนเด้อ สุดท้ายนี้ขอให้พากันร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์ลอตเตอรี่เด้อวันที่สิบเจ็ด มกราหกห้า
ครับส
นิส
ส
าธ
นิจจังวุ
าธุ
ุ
ฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สา
สาธุครับ
สาธุเจริญพรเจริญพรจ้า